สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูแตงจะมาสอนในรายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เรื่องดูแลและจัดเก็บของใช้นะคะ สาระสำคัญของหน่วยการเรียนรู้นี้ก็คือ การดูแลของใช้อย่างถูกวิธี ช่วยทำให้ของใช้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ เป้าหมายการเรียนรู้เรื่องนี้ก็คือบอกวิธีการจัดเก็บและการดูแลของใช้ส่วนตัว เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย กระเป๋าโต๊ะ และเอกสารส่วนตัวค่ะ ของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนตัวก็คือของใช้ส่วนบุคคลที่ไม่ใช้ร่วมกับบุคคลอื่น และเป็นสิ่งของที่จำเป็นที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อุปกรณ์การเรียนของเราก็จะมีกระเป๋า หนังสือ ปากกา ดินสอ สี ยางลบ ไม้บรรทัดนะคะ ส่วนของเล่นของเราก็จะมีตุ๊กตา รถบังคับ หุ่นยนต์ ฟุตบอล เครื่องแต่งกาย เครื่องแต่งกายก็จะมีเสื้อ เสื้อก็จะมีเสื้อชั้นใน กางเกงชั้นใน เสื้อชั้นนอก กางเกงชั้นนอก ชุด ชุดนักเรียน ชุดอยู่บ้าน ชุดไปวัด ชุดไปตลาด ชุดต่างๆค่ะ ที่เรามีกันทุกคนที่มีชุดที่แบบว่ามีหลากหลาย เหมาะสมกับใส่ไปในสถานที่ต่างๆ และงานต่างๆค่ะ วิธีการดูแลของใช้ส่วนตัว อันดับแรกคือของเล่น เราจะดูแลยังไง เราก็จะดูแลยังไงคะนักเรียน ดูแลโดยการใช้ โดยการเล่นที่ไม่รุนแรง ที่ไม่ทำร้าย ที่เล่นอย่างทนุถนอม ไม่ใช่ว่าเอากรรไกรมาตัด เอามีดมาปัก เอามีดมาตัด อย่างนี้เป็นการทำลายสิ่งของนะคะ เป็นการทำลายสิ่งของของเล่นของเรา จะทำให้ของเล่นของเรามีอายุการใช้งานที่สั้น แล้วก็ชำรุดไม่สามารถใช้งานได้หรือเอามาเล่นได้อีกต่อไปนะคะ เราต้องจัดเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ใส่กล่อง ใส่ชั้น แล้วก็หลังจากที่เล่นเสร็จแล้วเราต้องทำความสะอาดนะคะ เพื่อความ ความสุขอนามัยที่ดีของเราค่ะ วิธีการดูแลของใช้ส่วนตัวนะคะ เริ่มจากเครื่องแต่งกาย เราจะดูแลยังไงคะ เครื่องแต่งกาย ดูแลโดยการซักให้สะอาดอยู่เสมอ ซักยังไง วิธีการซักก็จะมีวิธีการซักแบบอะไรคะนักเรียน แบบเครื่องซักผ้าแล้วก็ซักแบบมือ ส่วนขณะที่สวมเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปซัก ให้สะอาด ผึ่งแดดให้แห้ง แล้วก็เก็บรักษาในตู้ จัดเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เอกสารส่วนตัวแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ เอกสารที่ต้องพกพา ติดตัว ก็จะมีบัตรประชาชน บัตรประจำตัวนักเรียน แล้วก็ บัตรโรงพยาบาล ส่วนเอกสารที่ไม่ไม่จำเป็นต้องพกติดตัวก็จะมีสมุดธนาคาร สมุดแสดงผลการเรียน แล้วก็ ทะเบียนบ้าน สูติบัตร เราไม่พกกันนะคะ เพราะว่ามันมีขนาดที่ใหญ่ เราต้องมีการเก็บใส่แฟ้มใส่กระเป๋าเอกสารให้เรียบร้อย เพื่อเวลาหยิบใช้มันก็จะหาง่ายนะคะ ว่าเราเก็บไว้ไหน วิธีการจัดเก็บเอกสารส่วนตัว เช่น บัตรประชาชน บัตรประจำตัวนักเรียน บัตรโรงพยาบาล และบัตรห้องสมุด เราก็จะเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ของเรานะคะ ที่เราสามารถพกพาได้ตลอดเวลา ส่วนสมุดเงินฝาก สมุดบัญชีธนาคารของเรา เราก็จะใส่ซอง ใส่แฟ้ม ใส่กระเป๋าให้เรียบร้อย ส่วนโฉนดที่ดิน สูติบัตร ทะเบียนบ้าน เราก็จะใส่ซอง ใส่กระเป๋าเอกสาร เก็บเป็นหมวดเป็นหมู่เพื่อเวลาใช้งาน เราจะได้หยิบจับได้หาเจอ ใส่ซองสำหรับสมุดฝากเงินนะคะ เก็บใส่ซอง ใส่ ใส่ให้เป็น หมวดเป็นหมู่เพื่อเราจะหยิบใช้ง่าย การจัดตู้เสื้อผ้า วิธีการจัดตู้เสื้อผ้า เสื้อผ้านี้ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ เสื้อผ้าที่รีดและเสื้อผ้าที่ไม่รีด เรามาดูกันเลยนะคะว่า เสื้อผ้าที่ไม่รีดมีอะไรบ้าง ก็จะมีเสื้อผ้าบางชนิด ที่มีขนาดบางเบา แบบ เป็นเสื้อยืดอย่างนี้ค่ะ บางบางตัวเราก็ไม่ไม่ไม่ต้องรีดก็สามารถนำมาใส่ได้เลย ส่วนบางตัวเราก็ต้องทำการรีด เช่น เสื้อผ้าเสื้อเชิ้ต ชุดนักเรียน ชุด กีฬาบางบางบางผ้าบางชนิดต้องรีดนะคะ บางผ้ามันก็จะยับบางผ้า บางตัวก็ใส่ได้สามารถนำมาใส่ได้เลยสะบัดสะบัดแล้วใส่ได้เลย เครื่องแต่งกายอื่นๆก็จะมีพวกเข็มขัด มีกระเป๋า มี หมวก เราก็เก็บไว้ในลิ้นชักให้เรียบร้อยค่ะ เก็บให้เป็นหมวดเป็นหมู่ชุดชั้นในแล้วก็ใส่กล่อง ใส่ ตะกร้า ใส่ชั้น การจัดเก็บโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ หลักการจัดโต๊ะเขียนหนังสือก็คือ หนึ่ง แยกประเภทของหนังสือของเครื่องเขียนนะคะว่าเราจะจัดเก็บไว้ตรงไหน วางไว้ตรงไหน เราจะจัดเก็บให้เป็นหมวดเป็นหมู่ หนังสือวางไว้กับหนังสือสมุดไว้กับสมุดดินสอยางลบปากกานี่ก็จะมีกล่อง หรือมี ตะกร้าใส่ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเราค่ะ พื้นที่จัด บนโต๊ะควรมีพื้นที่ที่เพียงพอสำหรับวาง หรือเราไม่ควรจะวาง สิ่งของที่เยอะเกินไปนะคะ เราก็ควรจะเก็บบางอย่างลงในกล่องได้บ้าง หรือบางอย่างวางไว้ที่โต๊ะค่ะ เพื่อความเหมาะสมของการใช้งานของเรานะคะ การจัดกระเป๋านักเรียน การจัดกระเป๋านักเรียน ทำไมต้องจัด ทำไมต้อง มีการจัด ทำไมไม่ใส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 ่ วันนี้วันจันทร์ ฉันอยากเอาไปหมดทุกวิชา ฉันก็จะเก็บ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  ใส่กระเป๋าไปที่โรงเรียนได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีน้ำหนักที่มากเกินไป เพราะนักเรียน เวลาถือกระเป๋าหรือสะพายกระเป๋า ถ้ากระเป๋าของเรามีน้ำหนักมาก ก็จะทำให้เรามีอาการปวดหลังนะคะ ฉะนั้นเราควรจัดหนังสือทุกวัน จัดตารางเรียนและวางเรียงลำดับแต่ละประเภทให้เป็นหมวดหมู่ จัดเครื่องเขียนใส่กล่องให้เรียบร้อย แล้วก็ทำความสะอาดกระเป๋า มีขยะ มีสิ่งที่ไม่ต้องการนะคะ สามารถ นำเก็บไปทิ้งให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เพื่อสุขอนามัยที่ดีของเราค่ะ สัปดาห์นี้คุณครูแตงก็จะ มีการทดสอบท้ายบทนะคะ เรื่องดูแลจัดเก็บของใช้ มีข้อสอบจำนวน สิบ ข้อ คุณครูขอให้นักเรียนได้เต็มกันทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูแตงก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้ค่ะ พบกันสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ